مشرقة بالضياء.
مدينتي شارقة مشرقة بالضياء، مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء.
تزرع فيها مثلا بها معاني الإباء، أنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء.
مشرقة بالضياء.
مدينتي فاضلة
ذو الفضل قد شادها، شامخة تسمع أقصى الأرض إنشادها، مشرقة بالضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
صدق الله العظيم.
พระพจนะที่ประกาศมานั้นเป็นพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศเทศนาว่า พระผู้เป็นเจ้าทรงห้ามการกระทำลามกทั้งที่เปิดเผยหรือซ่อนเร้น เช่นการเปลือยกาย การแต่งกายล่อแหลมในที่สาธารณะ การลักลอบกระทำอนาจารหรือเล่นชู้ การกระทำสิ่งที่ฝ่าฝืนพระบัญญัติ การเบียดเบียนละเมิดสิทธิของผู้อื่น และที่สำคัญคือการภักดีหรือยึดถือสิ่งอื่นเป็นสรณะนอกจากพระองค์ รวมทั้งปฏิบัติตามคำสั่งของมนุษย์หรือความต้องการของตนเองที่ฝ่าฝืนพระบัญญัติ กับการกล่าวร้ายพระผู้เป็นเจ้าหรือสบประมาทพระองค์ ทั้งทั้งที่ตนเองก็ไม่ทราบหรือไม่เข้าใจความจริงเกี่ยวกับพระองค์ เพราะอาจไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจัง
รายการโลกมุสลิมสนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง โรงเรียนบางอ้อศึกษา โรงเรียนพาณิชยการบางอ้อ มูลนิธิดำรงผล ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้ โรงแรมมุสลิมระดับสี่ดาวในย่านบางลำพู
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์พระผู้ทรงกรุณายิ่งพระผู้ทรงเมตตายิ่ง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดประทานสันติความปราณีและความจำเริญแก่ทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวันเสาร์ที่แล้วผมได้คุยกับอาจารย์อาลัยมูฮัมหมัดกาเซม ซึ่งเป็นผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการวิทยุ แล้วก็โทรทัศน์ของมุสลิมนะครับ วันนี้เราจะคุยกันต่อครับ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับอาจารย์อาลัยมูฮัมหมัดกาเซมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์เมื่อครั้งที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องการพูดวิทยุ
ครับ
ที่อาจารย์พูดว่าต้องมีอุดมคติ
ครับ
ต้องมีการเตรียมตัว
ครับ
ต้องมีข้อมูลเนี่ยนะครับ
ครับ
และยังมีอะไรอีกครับอาจารย์
คือในใจผมตลอดนะอาจารย์คือเราไม่ดูถูกคนฟัง
ครับ ครับ
วิทยุเนี่ยเวลาที่เราเปล่งเสียงออกไปแล้วมันออกอากาศเนี่ยเราจะย้อนกลับคืนมาไม่ได้เลย
ครับ
หมดสิทธิ์แก้ตัวเลย
ครับ
แต่นี้วิธีก็คือว่าอย่างที่ผมบอกต้องเตรียมข้อมูล เตรียมหลักฐานเตรียมอะไรมาพูดได้ชัดเจนอย่างประกาศยานาซาเนี่ย มันอยู่ในวิสัยที่จะต้องทำเพราะว่าเป็นความจำเป็นของมุสลิมนะครับจะต้องฝังภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องดูว่าชื่อมัสยิดก็ดีชื่อ ผู้ที่เสียชีวิตก็ดีต้องชัดเจน
ครับ
แล้วต้องเช็คว่าเขาเสียจริงหรือเปล่า
ครับ
เพราะมันมีคนขี้เล่นเยอะนะ
ครับ
ไม่ตายแต่ว่าให้ตายได้เนี่ย
ครับ
เขาตายทั้งเป็นเลย
เคยเจอปัญหามาแล้วครับ
เยอะครับเยอะมากเลยครับอันนี้คือข้อหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
อีกข้อหนึ่งก็คือว่าผมค่อนข้างจะสงสารคนจัดรายการวิทยุมุสลิม
ครับ
นั่นก็คือว่าไปเช่าสถานีเนี่ยผมสังเกตดูว่าตั้งแต่ผมโตขึ้นมาจนตอนนี้อายุจะหกสิบเนี่ย หลายคนที่ต้องหนีออกจากวิทยุไปเยอะโดยเฉพาะภาคมุสลิม เพราะว่าไปเช่าสถานี แล้วจัดไปจัดไปเนี่ยเงินที่จะต้องใช้จ่ายค่าสถานีมันไม่มี
ครับ
เพราะไม่มีองค์กรรัฐมารองรับก็มีเนี่ย
คือส่วนมากเนี่ยนักจัดรายการวิทยุภาคมุสลิมเนี่ยเป็นนักจัดรายการอาสาสมัครทั้งนั้น
ครับ ใช่ฮะจิตอาสาอาจารย์จริง
ใช่ไหมฮะ ไม่มีไม่มีรายได้อะไรต่างๆมาเจือจุนเลย
ๆครับ ใช่ฮะ
ก็ต้องหา แล้วก็ปัจจุบันนี้วิธีหาก็คือหาจากสปอนเซอร์เจ้าเดียวกันนั่นแหละ
สปอนเซอร์ใช่
ครับ
สงสารสปอนเซอร์ครับ
ครับ ครับ ทีนี้
นั่นนั่นส่วนหนึ่ง
ปัญหาในสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ครับ
เราจะแก้อย่างไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยถามหลานชายผมเนี่ยนะตอนที่ตอนนี้เขาอยู่บริษัทบริษัทหนึ่งก็บอกอาทำไมอาจัดวิทยุเนี่ยคือคือในระยะค่อนข้างโชคดีว่าปีนี้ผมไปเช่าสถานีสถานีหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ก็บอกก็ได้นะครับว่าสถานีทางอากาศศูนย์หกมินบุรี
ครับ
ในชีวิตไม่เคยเช่าสถานี
ครับ
รู้ว่ามีปัญหาเยอะหนึ่งสปอนเซอร์บังเอิญเรามีค่อนข้างจะมีเออแฟนเขาเรียกแฟนแฟน
ครับ แฟนคลับ
แฟนคลับสินะแฟนคลับเยอะ
ครับ
ผลปรากฏว่าเขาก็เห็นใจอ่ะ ฮาดิยะห์เงินมาให้ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็เลยสถานีก็เลยสบายใจเราก็ได้ข้อมูลอย่างเดียวป้อนไปเต็มที่
ครับ
แต่ว่าบางรายเนี่ยเขาค่อนข้างหายากนะอาจารย์ เขาต้องไปเอานู่นเอานี่มาโฆษณาแล้วก็กว่าจะได้บางทีก็เหมือนกับไปขอเขามันก็เกิดการท้อถอยเหมือนกัน
ใช่ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนจัดวิทยุมันค่อนข้างจะหายไปหายไปในที่สุด อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นแต่ว่าเราสามารถแก้ได้ตรงที่ว่าหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจบางที่เนี่ย
ครับ
ถ้าเราสามารถเข้าไปหาฝ่ายผู้จัดการ
ครับ
บริการได้อะไรได้เนี่ยก็ไปคุยเขาว่ารายการของเราเนี่ยมันเป็นรายการอย่างนี้นะมีสุขภาพมีกฎหมายมีศาสนามีอะไรซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อสังคม
ครับ
เขาจะมีเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ของการช่วยสปอนเซอร์เนี่ยอยู่ส่วนหนึ่ง
ครับ
อาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าทำหนังสือขึ้นไปดีๆเนี่ยนะเขาอาจจะพิจารณาให้ได้
แต่ว่าอย่างเมื่อกี้นี้ที่อาจารย์บอกว่าคนทำวิทยุเนี่ยหายไปหายไปแต่คนใหม่ๆก็เข้ามาเยอะนะฮะ
สังเกตดู เข้ามาเยอะก็ดีฮะ
ครับคือคนคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอ่ะ
ครับ แต่ที่เข้ามานี่ก็หมายความว่าก็
ครับ
อาจจะเป็นคนที่จบรุ่นใหม่
ครับ
แล้วก็มีความคิดดีแต่เขาไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องการเช่าสถานีอาจารย์
ครับ
คือเข้ามาก็ขอให้ได้เห็นหน้าหน่อยอะไรหน่อย
ครับ
เขาก็พอใจแล้ว
ครับ
แล้วก็มันเป็นการจุดขายของเขาที่จะก้าวบันไดทองสู่บันไดขั้นที่สองที่สามต่อ
แล้วตอนนี้อาจารย์ทำอยู่สถานีไหนบ้างครับ
ผมอยู่สถานีหนึ่งก็ทางมัสยิดรอมะตุนอิสลามียะห์
ครับ
นะก็คือรายการ เอ่อเสียงบ้านเกาะ
ครับ
นะ วิทยุเพื่อการศึกษารอมะตุนอิสลามียะห์เป็นวิทยุชุมชนนะไม่ต้องเช่าสถานี
อ๋อครับ
อันนั้นส่วนหนึ่งมีสมาชิกตอนนี้ก็
ครับ
หกพัน กว่าครอบครัวที่เป็นสมาชิก
ครับ
แล้วก็อีกสถานีหนึ่งอันนี้ผมเช่าเลยนะ
ครับ
เอ เอ็ม หนึ่งสองห้าหนึ่งวิทยุทางอากาศศูนย์หกมินบุรี
ครับ กี่โมงครับ
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงทาง เอ เอ็ม
ครับ
แต่ เอฟ เอ็ม นี่ตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้า
ครับ
ทุกวัน
ครับ
ครับทุกวันเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ทำได้
ความจริงยังมีเรื่องอะไรๆที่อยากคุยกันอีกเยอะนะฮะแต่ว่าเวลาของเรามันจำกัด
ครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ
ก็คิดว่าโอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาสได้คุยกันอีกนะครับ
ทำได้อินชาอัลลอฮ์ครับ
ขอบคุณอาจารย์อาลัยมุฮัมมัดกาเซมนะครับที่กรุณาสละเวลามาร่วมในวันนี้
ครับ ขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้เชิญพบกับคุณอาริยามินยีในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่าครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ว่าบารอกัตุ
วะบะเราะกาตุฮ์ รายการโทรทัศน์โลกมุสลิมร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสารติเพื่อให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ ให้บริการข่าวสารจากโลกมุสลิมผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ภาษาไทยทุกวัน เนื้อหาสาระของข่าวมีทั้งเวลาละหมาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันต่อไป ข่าวผู้เสียชีวิตหรือการละหมาดญะนาซะห์ ข่าวสถานการณ์สำคัญในรอบวัน ข่าวบริการประชาสัมพันธ์งานกุศล สมัครได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์
อง สี่ สอง สี่ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ค่าบริการ ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน
อืม หอมกุ้งอบวุ้นเส้น อร่อยง่ายๆ ด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
อร่อยใช่ไหม
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิม ร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสานติ เปิดให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ เอส เอ็ม เอส ข่าวจากโลกมุสลิม เสียงเรียกเข้า เสียงรอสาย ด้วยพระพจนะจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเชคอาลี บินอับดุลเราะห์มาน อัลฮุซัยฟี อิหม่ามมัสยิดนบาวี นครมะดีนะห์ ซาอุดีอาระเบีย อ่านความหมายภาษาไทยโดย อาจารย์ราชันย์ฮูเซน ผู้อำนวยการผลิตรายการโทรทัศน์โลกมุสลิม
และได้ทรงโปรดช่วยปวงข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษของไฟ
ภาพสีสถานที่สำคัญของอิสลาม และข้อความขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้ทุกคนที่คุณรัก สนใจติดต่อได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
ท้อใจ น้อยใจ
ขอบคุณมากครับ
ปวดใจ ทำใจให้พร้อม มรกตรับรองจะติดใจ
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต รับรองจะติดใจ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่าค่ะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการอิสลามนะคะ และเช่นเคยค่ะ ท่านที่กรุณามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิรพยาบาล และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดาค่ะ ขอเชิญผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
หมอคะมีงานวิจัยของนักโภชนะบำบัดนะคะเขาบอกว่า อาการปวดเข่าเนี่ยไม่ได้มามีสาเหตุมาจากอาการข้อเข่าเข่าเสื่อมอย่างเดียวนะคะ อาหาร อาหารการที่เราไม่ทานอาหารเช้า และก็การที่เราเครียดหรือวิตกกังวลอะไรก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดอาการปวดเข่า อยากเรียนถามคุณหมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุหลักๆมันคืออะไรคะ
คือเรื่องของการปวดเข่าเนี่ยนะคะเราจะพบว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นในผู้สูงอายุอย่างเดียวแล้ว อย่างในพวกกลุ่มของวัยทำงานนี่ก็จะ
ค่ะ
ปวดเข่าก็อย่างที่ที่ถามนะคะว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารไหม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้คงต้องโยงว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันเพราะว่าเรื่องของปวดเข่าเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสารแคลเซียม
ค่ะ
ซึ่งแคลเซียมเนี่ยมันเป็นตัวที่บำรุงกระดูกทำให้กระดูกของเราแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นโรคกระดูกพรุน
ค่ะ
นั้นเราต้องถามว่าเอ๊ะแคลเซียมเนี่ยมันมันมีความสัมพันธ์กับเรื่องเข่าเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องอื่นด้วยไหมก็คือสัมพันธ์กับเรื่องของวิตามินดี
ค่ะ
ซึ่งวิตามินดีเนี่ยเราก็คงทราบนะคะว่า ในแสงแดดเนี่ยมีวิตามินดีมากมายเลยแต่บ้านเราทำไมยังปวดกระดูกอยู่เราน่าจะ ได้วิตามินดีเยอะอยู่แล้วแสงแดดก็มากมายแต่จริงๆแล้ววิตามินดีเนี่ยมันจะมีในอาหารการกินด้วยโดยเฉพาะในอาหารประเภทปลาที่มีไขมันนะคะก็จะมีวิตามินดีสูงแล้วในอาหารประเภทผลิตภัณฑ์ของนมเนยก็จะมีวิตามินดีสูงเพราะฉะนั้นคนที่ ถึงแม้จะตากแดดแต่ว่าเขาไม่ได้รับประทานอาหารโดยเฉพาะรับประทานอาหารเช้านี่จะเป็นอาหารที่มันมีคุณค่าอาหารสูงทีเดียวแล้วก็
ค่ะ
ถ้ารับประทานเนี่ยมันจะควบคุมระดับน้ำตาลไปได้ตลอดวันเพราะฉะนั้นถ้าเขาไปดื่มกาแฟดื่มชาอะไรพวกนี้อย่างเดียว ดื่มกาแฟแก้วเดียวหรือดื่มชาแก้วเดียวแล้วก็ออกไปทำงานโดยที่ไม่ได้รับประทานอาหารเช้าให้มันครบคุณค่าของอาหารให้ครบห้า
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะเขาทำได้ทำให้สารแคลเซียมเนี่ยมันลดน้อยลงโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าเขาไม่รับประทานอาหารเช้าเขาก็ไม่ได้อาหารคุณค่าที่มีคุณค่าด้วยประกอบกับ เขาเนี่ยดื่มน้ำชากาแฟ ตรงเนี้ยไอ้กาแฟตัวชาเนี่ยมันก็จะทำให้แคลเซียมเนี่ยลดน้อยลง นะคะมันเป็นตัวที่ป้องกัน การดูดซึมของแคลเซียมด้วยทำให้แคลเซียมลดน้อยลงและบางคนเนี่ยนะคะเป็นโรคอย่างเป็นโรคของต่อมไทรอยด์หรือว่าบางคนเนี่ยรับประทานยาสเตียรอยด์โดยที่ว่าเขามีโรคบางอย่างหรือว่าบางคนเนี่ยรับประทานสเตียรอยด์โดยไม่รู้สึกตัวก็จะทำให้แคลเซียมต่ำลงหรือบางคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยคุณหมอจ่ายยาขับปัสสาวะมาให้ก็รับประทานยาขับปัสสาวะเพราะฉะนั้นพวกยาเหล่านี้หรือว่าสารเหล่านี้ค่ะรวมทั้งแอลกอฮอล์ด้วยเนี่ยนะคะก็ขัดขวางการดูดซึมของแคลเซียมทำให้แคลเซียมลดน้อยลงและประกอบกับถ้าผู้สูงอายุเนี่ยค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยก็จะมีขาดฮอร์โมนที่สำคัญคือฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งจะทำให้ข้อเข่าเสื่อมเร็วขึ้นนั้นยิ่งสูงอายุมากขึ้นเขาก็จะปวดเข่ามากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะเป็นคำตอบว่าเรื่องของอาหารการกินเรื่องของ วิตามิน ดีนะคะรวมทั้งการดื่มน้ำชากาแฟหรือว่าการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกหลักการเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเข่าเสื่อมค่ะ
คุณหมอคะประเด็นหลักๆอยากให้คุณหมอแนะนำว่ากรณีคนสูงอายุเนี่ยเขาจะเป็นกันมากนั่นหมายความว่าคุณหมอกำลังจะแนะนำว่าเราควรจะป้องกันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือการรับประทานแคลเซียมเนี่ยถ้าเรารับประทานให้ได้วันละแปดร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมก็จะป้องกันโรคเข่าเสื่อมได้ แต่ถ้าในผู้หญิงที่กำลังให้นมบุตรผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ก็แนะนำว่าให้รับประทานแคลเซียมให้ได้วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมก็จะป้องกันโรคเข่าเสื่อมได้
ค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะขอพระเจ้าทรงโปรดประทานคุณความดีตอบแทนคุณหมอด้วยค่ะท่านผู้ชมคะช่วงต่อไปเราไปชมช่วงของอาหารอร่อยกันค่ะครัวฮาลาลค่ะ
ค่ะ
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิม ร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสานติ เปิดให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ เอส เอ็ม เอส ข่าวจากโลกมุสลิม เสียงเรียกเข้า เสียงรอสาย ด้วยพระพจนะจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเชคอาลี บินอับดุลเราะห์มาน อัลฮุซัยฟี อิหม่ามมัสยิดนบาวี นครมะดีนะห์ ซาอุดีอาระเบีย อ่านความหมายภาษาไทยโดย อาจารย์ราชันย์ฮูเซน ผู้อำนวยการผลิตรายการโทรทัศน์โลกมุสลิม
และได้ทรงโปรดช่วยปวงข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษของไฟ
ภาพสีสถานที่สำคัญของอิสลาม และข้อความขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้ทุกคนที่คุณรัก สนใจติดต่อได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
โห อร่อยจัง ฝีมือระดับฉลากทองเชียวนะ โห ต้องระดับฉลากทองเลยเหรอ แน่นอน ถึงได้อร่อยไง
หอม สมชื่อตราฉลากทอง
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิมร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสารติเพื่อให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ ให้บริการข่าวสารจากโลกมุสลิมผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ภาษาไทยทุกวัน เนื้อหาสาระของข่าวมีทั้งเวลาละหมาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันต่อไป ข่าวผู้เสียชีวิตหรือการละหมาดญะนาซะห์ ข่าวสถานการณ์สำคัญในรอบวัน ข่าวบริการประชาสัมพันธ์งานกุศล สมัครได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ค่าบริการ ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมคะช่วงครัวฮาลาลวันนี้พาท่านผู้ชมมาแถวอ่อนนุชห้าสิบสามซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่เลยนะคะแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่ผลิตอาหารนะคะอาหารที่หนึ่งเป็นอาหารที่ถูกปากคนไทยทุกเชื้อชาติทุกศาสนาเลยค่ะเพราะว่าทานง่ายราคาไม่แพงหาซื้อง่ายแต่รสชาติจะเป็นอย่างไรหรือมีที่มาอย่างไรเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยนะคะอาจารย์สุภานีศรียวงศ์ค่ะ
ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะคะว่าเขาจะเรียกกันทั่วไปว่าป้าวันติ่มซำนะคะทราบมาว่าอาจารย์จบทางด้านวิชาทางด้าน สอนวิทยาศาสตร์แล้วก็เรียนวิชาโทคากรรมศาสตร์คากรรมศาสตร์นะคะ
วิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วยังไงถึงมาคิดคะมีแนวความคิดยังไงถึงมาเปิด
ก็เมื่อก่อนรับราชการนะคะก็ ทำงานเวลาเนี่ยมันแค่แปดชั่วโมงแต่ถ้าเราทำกิจการส่วนตัวเนี่ยถือว่ามันทำได้เวลาได้เยอะเราก็อยากจะทำอะไรที่มันพิเศษขึ้นมานอกเหนือเวลาราชการ
เนี่ยท่านผู้ชมค่ะวิธีการคิดค่ะถึงแม้ว่าจะมีเวลาทำแปดชั่วโมงยังเหลือเวลาที่จะหารายได้เพิ่มแล้วก็จะไม่เลิกจากอาชีพครูค่อยๆทำไปจนรู้ว่า นี่แหละคือสิ่งที่เราสามารถยึดเป็นอาชีพได้อาจารย์ก็เริ่มทำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อาจารย์จะเริ่มทำซาลาเปานะคะซาลาเปาซาลาเปาไส้ที่อาจารย์จะแนะนำในวันนี้คงมีหลายไส้นะคะแต่ไส้ที่จะแนะนำก็คือเป็นไส้เห็ดหอมอยากทราบส่วนผสมเลยค่ะอาจารย์บรรเลงเลยค่ะ
ก็ขอเริ่มเลยนะคะน้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
เนยใส่ด้วยเนยอันนี้เป็นมาการีนก็ใส่ให้มันหอม
พอมาการีนเสร็จก็
ใส่หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่นี้ ผัดให้เหลือง
ค่ะ จะได้ทั้งความสวยงามและความหอมด้วยนะคะเพราะว่าความเหลืองเนี่ยจะช่วย ช่วยให้สีสันของไส้น่ารับประทานใช่ไหมคะป้าวันคะ
ค่ะ
เท่าที่เห็นเนี่ยจะเป็นไก่เนื้อสันล้วนนะคะไม่มีแทบจะไม่มีหนังเลยนะคะ
ไม่มีหนังไม่ได้ใช้หนังเลยค่ะ
ไฟลักษณะการผัดนี่จะใช้ไฟ
ไฟปานกลางค่ะ
ไฟปานกลางนะคะ
อันนี้รากผักชีพริกไทยนะคะ
พริกไทยนี่เป็นพริกไทยดำค่ะ
พริกไทยดำค่ะ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนะคะ
น้ำมันหอยก็ปริมาณเท่ากันนะคะคือ
ทุกก้อนนะคะ ค่ะ มาตรฐานเดียวกันเขาเรียกว่าได้มาตรฐานเลยนะคะ
สามช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ กันค่ะ
น้ำตาลทรายนะคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ผัด ไก่สุกหอมดีแล้วนะคะก็ใส่ เห็ดหอม
เห็ดหอมนี่ต้องทำยังไงก่อนนะคะอาจารย์เพราะว่ามามันจะแข็งๆ
เห็ดหอมไปแช่น้ำก่อนนะคะแช่น้ำให้นุ่ม ใส่ผักพวกผักนะคะอันนี้เราใช้มันแก้ว
แป้งข้าวโพดนี่ก็ต้องเป็นแป้งข้าวโพดที่ใหม่นะคะเวลาซื้อก็ต้องดูวันหมดอายุหรือดูวันผลิตนะคะท่านผู้ชมนั่นแหละค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงคะตอนนี้ผัดได้ที่อย่างคะอาจารย์
ค่ะ ได้ได้แล้วค่ะทีนี้ต้องหาคนชิมนิดนึงคนที่ชิมให้กับป้าวันทุกๆวันก็คืออิหม่ามมะมุดอังกาดนะคะ อิหม่ามประจำอยู่มัสยิดช่องนนทรี
อยู่แถวนี้ค่ะเราเชิญอิหม่ามมาไว้เพราะว่าอิหม่ามเนี่ยเป็นสามีของอาจารย์เองค่ะ
อยู่
เดี๋ยวเชิญอิหม่ามเลยค่ะ
ค่ะ เชิญเชิญเลยค่ะอิหม่าม
เชิญอิหม่ามมาชิมเลยค่ะอิหม่ามมายืนข้างๆอาจารย์เลยค่ะ แนะนำท่านผู้ชมก่อนค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะอิ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ
ผมอิหม่ามมะห์มุดอังกาดเป็นอิหม่ามอยู่ที่มัสยิด ดารุลมุสลิมีนช่องนนทรี
อ่าอยู่ช่องนนทรีนะคะ
เขตยานนาวา
เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะแต่อาจารย์บอกว่าทุกครั้งที่ทำไส้เนี่ยจะต้องให้อิหม่ามเป็นคนชิมอาจารย์มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ยังไงคะเห็นอาจารย์บอก
ค่ะตามหลักวิทยาศาสตร์นะเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยจะมีอะไรกับการ การรับรสของ ปากเนี่ยของลิ้นเนี่ยจะดีกว่าผู้หญิงจะเห็นได้ว่า
ได้มาตรฐานกว่า
ได้มาตรฐานมากกว่าจะเห็นได้ว่ากุ๊กตามโรงแรมต่างๆผู้หญิงไม่ค่อยมีแต่ผู้มีแต่ผู้ชายล้วนๆใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงอิหม่ามเชิญเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
พอไหมคะต้องเติมอะไรไหมคะ
ไม่พอต้องเติมเกลือหน่อย
เกลือหน่อยค่ะอาจารย์
ขอเติมเกลือหน่อยค่ะ
ตะกี้ยังไม่ได้ใส่เกลือ
โอ้ถูกต้องเลย <laughs> ถูกต้องเลยค่ะ
งั้นเติมเกลือ อย่างนี้ของแท้ค่ะ เป็นไงคะลงตัวหรือยังคะอิหมัม
ได้ลงตัว
อ่าใช้ได้แล้วค่ะอาจารย์คะจบอย่าจากกันล้อคอยรอนขอล้อโซโปรอิหมัมด้วย
อ่าได้แล้วค่ะ
ครับครับสลามอะลัยกุม
ค่ะนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคสลามค่ะ
ครับ
เข้าที่แล้วตรงไส้ตอนนี้เราจะมา เอา ซาลาเปาที่เรานวดได้มาตรฐานเรียบร้อยแล้วได้ที่แล้วเนี่ย
ทำ
มา ห่อ
เราทำบันอย่างนี้ค่ะแล้วก็ห่อเชิญแชมป์ค่ะเชิญแชมป์ห่อ
แบนแบบนี้นะคะ อ๋อมีแชมป์อีกมีแชมป์อีกนะคะ
เชิญเชิญแชมป์คุณวาริฟ้าค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม เป็นหลานนะคะ
ค่ะ
เป็นผู้ที่
เราทำงานตามระระบบครอบครัวค่ะ
ค่ะ
พอเราผัดเสร็จแล้วเอาไปเข้าตู้เย็น
อ๋อ
ค่ะ
นี่จีบวิธีการขับจับจีบนี่แหละค่ะเนี่ยแหละค่ะ นี่แหละค่ะแชมป์จริงๆปลืดออกมาสวยเลยค่ะแต่ก็เป็นทักษะพิเศษเฉพาะบุคคลอีกอยู่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอจับจีบเสร็จแล้วเราก็จะไปนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ทำให้ผู้ชมดูพอเป็นสังเขปนะคะ ขอบคุณมากค่ะทูยาซากะเลาะคอยรอนค่ะสลับผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
นี่คือมือจับจีบนะคะอาจารย์บอกว่าให้พักไว้สิบห้านาทีมัน
ให้แป้งมันขึ้น
ขึ้นให้
มันจะได้แป้งจะได้นุ่ม
ท่านขาตอนนี้ซาลาเปาที่อาจารย์นึ่ง
สามถึงห้านาทีค่ะ
สามถึงห้านาทีผ่านไปแล้วก็จะได้ดูแล้วก็ได้ชิมกันแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ลองชิมดิคะ
อ่าเดี๋ยวลองชิมดูนะคะอาจารย์ อันนี้คือไส้นะคะท่านผู้ชม
จะเป็นไส้เห็ดหอมนะคะพอดีพอดีแล้วก็ทานได้พอดีเลย และจะได้ความสวยงามของเขา
ค่ะ
อาจารย์จะขายเป็นแพ็คแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นแพ็คอย่างนี้ค่ะ
ค่ะสี่สิบห้าบาทนะคะ
สำหรับนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ ขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทน ประทานสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ประทานริสกีที่เพิ่มพูนมากๆในรายการมีผลิตภัณฑ์มาฝากนะคะ ที่อาจารย์กรุณามาทำอาหารอร่อยนะคะ ในชุดแรกให้ทางรายการค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอรับประทานคุณความดีตอบแทนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ เช่นเดียวค่ะ
และนี่คือหนึ่งรายการอาหารนะคะ ที่มุสลิมสามารถรับประทานแล้วก็ซื้อทั้งขายส่งขายปลีก แล้วก็รสชาติไม่แพ้ใครนะคะรายการวันนี้ช่วงครัวฮาลาลต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ซาลาเปาไส้ไก่เห็ดหอม ใส่พริกไทยอะไร กอพริกไทยดำ ขอพริกไทยขาว ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง หนึ่งชุดค่ะ
การละหมาดดูฮาเนี่ยฮุกกลมถือว่าเป็นสุนนะห์มุอักกะดะห์ เป็นสุนนะห์ที่เน้นหนักให้กระทำ
ครับ ครับ
นะครับนบีเคยสั่งเสียกับท่านอบูฮุเรเราะห์ว่าอย่าลืมการละหมาดดูฮา
ครับ
การที่นบีสั่งเสียกับซอฮาบะห์เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่ามีความสำคัญ
ไข่ขาวยังเป็นโปรตีนที่มีคุณค่าทางอาหารสูง แล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไข่ขาวเนี่ยเขาจะนำมาใช้กับคนที่เป็นโรคไต รับประทานได้โดยที่ไม่จำกัดปริมาณ
ซาลาเปาอีกไส้หนึ่งเป็นไส้ท็อปฮิต
วันนี้เสนอไส้พิซซ่านะคะวัยรุ่นชอบค่ะ
อ่ะ วัยรุ่นชอบเด็กๆก็ชอบค่ะ
ค่ะ